นะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ไมล์อยู่ 70,000 80,000 90,000 ประมาณเนี้ยนะคะ ใครไวใครได้นะคะนะ เหลือไม่กี่คันแล้ว เหลือไม่ถึง 10 คันแล้วสำหรับกลุ่มนี้นะคะกระบะ4ประตูนะคะ ไวหน่อยก่อนที่รถจะหมดนะคะ ก่อนที่รถจะหมดนะคะ นะราคาต่ำกว่าตลาด 50,000 50,000ถึง 70,000 เลยนะ ประมาณนะคะ เพราะว่าของแอนเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 369,000 นะคะ จนถึง 399,000 เนาะ ราคาตลาดขายอยู่ 450,000 ขึ้นไปถึง 480,000 นะ ที่เห็นอยู่นะคะที่เห็นอยู่นะ ประมาณนี้นะ ใครสนใจก็ทักมานะคะนะใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะนะติดต่อมาที่เบอร์ 0625954979 นะคะ ขอบคุณพี่อุ .a2 นะคะ ที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณพี่ชาบูที่กดติดตามนะคะอ่ะ